รู้ไหมว่าเมื่อดินมันแล้งแห้งผา รู้ไหมทำไมฝนจึงเต็มท้องฟ้า รู้บ้างไหมว่าคน
กปร. กับงานของในหลวง
ไทยเป็นคนโชคดีหนักหนา ที่เกิดมาใต้บารมีพระองค์
หลักสำคัญว่าต้องมีน้ำบริโภค น้ำใช้เพื่อการเพาะปลูก เพราะว่าชีวิตอยู่ที่นั่น ถ้ามีน้ำคนอยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ ไม่มีไฟฟ้า คนอยู่ได้ แต่ถ้ามีไฟฟ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระดำเนินด้วยพระบาทไปยัง พื้นที่ที่น่าจะเป็นหนองน้ำก็ไป ติดอยู่ที่รั้วลวดหนาม เจ้าหน้าที่ก็จะ ตัดลวดหนามเพื่อถวายความปลอดภัย พระองค์ท่านมีพระราชกระแสรับสั่งว่าอย่าไปตัด ลวดหนามของชาวบ้านเขา ท่านจะ ก้มพระองค์แล้วก็มุดเข้าไปในนั้นเอง ก็สร้างความตื่นเต้นประทับใจให้กับเจ้าหน้าที่มากว่า นอกจากจะมีพระราชประสงค์ที่จะบุกไปดูให้เห็นถึงพื้นที่ที่เป็นหนองน้ำแท้จริงแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ทรงโปรดที่จะทำให้การตรวจสอบพื้นที่นั้นไป ทำลายทรัพย์สินของชาวบ้าน
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงมีพระเมตตาพระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการพัฒนาลุ่มน้ำลำพะยังตอนบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ประชาชนในพื้นที่ยังมีการพัฒนาพื้นที่การเกษตรตามแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่จนมีแปลงต้นแบบที่สามารถเป็นแบบอย่างของการดำรงชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้ประชาชนในพื้นที่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
นายพรกรสุวรรณรัตน์องคมนตรี ผู้บริหารสำนักงานกปร.และคณะ พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เดินทางไปชมผลสำเร็จการพัฒนาแหล่งน้ำตามแนวพระราชดำริ และขยายผลเกษตรทฤษฎีใหม่แห่งแรกในพื้นที่ภาคอีสาน สร้างชีวิตใหม่ที่พอเพียงให้กับราษฎร โดยเยี่ยมชมการผันน้ำจากโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยไผ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในโครงการพัฒนาพื้นที่ห้วยบางทรายตอนบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดมุกดาหาร มายังจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยอุโมงค์ผันน้ำลำพะยังภูมิพัฒน์ นามพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีความหมายว่า อุโมงค์ผันน้ำที่นำความเจริญมาสู่แผ่นดิน ลุ่มน้ำลำพะยัง
โครงการอุโมงค์ผันน้ำลำพะยังภูมิพัฒน์นะครับเกิดจากแนวพระดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีความจุประมาณ 10.5 ล้านลูกบาศก์เมตร แต่มีพื้นที่ชลประทานเพียงแค่ 1,600 ไร่ พระองค์ท่านเลยมีพระราชดำริให้กรมชลประทาน พิจารณานำน้ำส่วนเกิน นะครับผันลงมาช่วยเหลือเกษตรกรในเขตอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
โอกาสเดียวกันนี้ นายภรากรสุวรรณรัตน์ องคมนตรี ได้ทำพิธีเปิดโครงการก่อสร้างฝายทดน้ำลำพะยางบ้านกุดตอแก่น นอกจากนั้นได้มอบระบบสูบน้ำโซลาร์เซลล์ให้กับเกษตรกรกลุ่มฮักแพงแบ่งปันจำนวน 5 ราย เพื่อใช้สูบน้ำเข้าแปลงพื้นที่การเกษตรกรรม ที่น้อมนำแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่มาขยายผลตามพระราชดำริ ให้ขยายผลการดำเนินงานโครงการไปสู่ราษฎรในบริเวณใกล้เคียง การดำเนินการขยายผลการดำเนินงานเกษตรทฤษฎีใหม่ แบ่งตามกลยุทธ์ ได้แก่ กลยุทธ์ที่ 1 คือพึ่งพาตนเอง กลยุทธ์ที่ 2 พึ่งพากันเอง กลยุทธ์ที่ 3 สร้างเครือข่ายสู่ตลาด และกลยุทธ์ที่ 4 คือ ขยายผลสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้ ผลจากการดำเนินงานขยายผลเกษตรทฤษฎีใหม่ แบบบูรณาการจากทุกภาคส่วน ทำให้ประชาชนชาวเขาวง มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีการรวมกลุ่มที่เข้มแข็ง และมีจุดหมายที่จะให้จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นจังหวัดแห่งการเรียนรู้
ทำให้พ่อของเราสุขใจร่วมกัน